สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ของดีราคาถูกนะครับนั่นก็คือมินิโปรเจคเตอร์ UB10 นะครับตัวนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ผมมีของมาแล้วก็แกะกล่อง รีวิวเยอะมากแล้วก็เยอะมากมายเลยนะครับในช่อง Sisaket Channel นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะใช้ภาพนิ่งนะครับในการรีวิวเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟังว่าสเปคเจ้าตัวนี้นั้น สวยงามเล็กกระทัดรัดแล้วก็เป็นของดีราคาถูกนะครับซึ่งตัวนี้มีสเปคอยู่ที่ ความสว่างนะครับอยู่ที่ 2,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ 2,000 ลูเมนก็เหลือเฟือแล้วนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ในราคา 2,600 บาทตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของช่องต่อนะครับก็จะมีครบเลยนะครับมี USB แล้วก็มี HDMI แล้วก็มี VGA นะครับแล้วก็มี AV สำหรับ ต่อกับ เครื่องเล่น DVD ได้ด้วยนะครับช่องแรกที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นช่องต่อ SD card นะครับเสียบการ์ด แล้วก็มี AV แล้วก็มี Audio Out นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมี HDMI แล้วก็ USB แล้วก็ VGA นะครับคุณผู้ชมครับ ความสว่างนะครับ 2,000 ลูเมนนี้เหลือเฟือเลยนะครับสำหรับมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับให้แสงสว่างจ้านะครับตัวนี้ ดีที่สุดคือปิดไฟแล้วก็ทำการฉายนะครับหรือถ้าฉายกลางวันก็ในห้องก็ต้องเป็นแสงสลัวสลัวนะครับสู้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ที่ผมทดสอบวันนี้ก็เปิดไฟนีออนนะครับก็จะได้ภาพว่าประมาณหนึ่งนะครับนี่เปิดไฟนะครับเปิดไฟรีวิวนะครับนี่คือมินิโปรเจคเตอร์ UB10 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ดูภาพนะครับผมทดสอบในการฉายภาพยนตร์นะครับใช้จอ 100 นิ้วนะครับแนวนอน2เมตร40แนวตั้ง1เมตร44นะครับดูแสงผมเปิดไฟนะครับเปิดไฟก็โอเคนะครับก็พอใช้ได้นะครับนี่ครับภาพครับภาพที่เราฉายออกมานะครับฉายกลางวันแล้วก็เปิดไฟก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือมินิโปรเจคเตอร์ UB10 นะครับราคา 2,600 บาทนะครับ ค่าส่ง 100 บาทนะครับก็จะเป็น 2,700 บาทรวมส่งนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมจะซื้อไป เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือจะต้องหาสายให้ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับซึ่งหาสายยากมากทีเดียวนะครับจนปัจจุบันนี้ผมยัง เคยได้สายมาแล้วก็ขายไปแล้วตอนปัจจุบันนี้ยังหาสายไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับไม่แนะนำให้ต่อมือถือนะครับตัวนี้สำหรับต่อคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊กแล้วก็เครื่องเล่น DVD เท่านั้นนะครับนี่คือมินิโปรเจคเตอร์ UB10 นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 2,600 บาทนะครับค่าส่ง 100 บาทนะครับก็จะเป็นราคา 2,700 บาทรวมส่งนะครับหรือถ้าท่านสะดวกเก็บปลายทางนะครับ ถ้าเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่มนะครับถ้าเก็บปลายทางจะเป็นที่ราคา 3,100 บาทรวมส่งนะครับถ้าโอนเงิน 2,700 บาทรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางจ่ายเงินที่หน้าบ้านท่าน 3,100 บาทรวมส่งนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ